งดงามเป็นคำบรรยาย
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการกาโซน Channel นะครับ วันนี้ไม่พูดผิดแล้ว
เคสัน
อ่ะวันนี้เล่นไปคอเพลงไปด้วย
<laughs> วันนี้เรามาดูกันระหว่าง Dimension กับ เนโอเนคต้า นะครับ
ไม่รู้ว่าใคร
ขอบอกเลยว่าดึงมาจาก อี บี ศูนย์แปด เกือบทั้งหมด
วันนี้นะครับเราก็เปิดเพลงไปด้วยนะครับ
โอ้ยสี่ห้าใบพอดี
ตึง โอโมอิโดริ
ทำเท่แบบชึบโอ้ห้าใบพอดี เปลี่ยนหนึ่ง
โดโวชิโอนะ
ส่วนชื่อเพลงครับใครอยากได้ก็
เกม
เดี๋ยวพวกผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้
ทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์อีกแล้ว
ลิงก์ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
ผมจะตายคลิปอะไร description
description description
ผมเรียกดิสอะ
เรารู้
ใบเดิมไหม
เอาได้ตามพี่เวฟมาทำไม
ไม่ใช่ใบเดิม เกมคนคนที่รวมมาได้การ์ด การ์ดเหมือนกันบอกว่าใบเดิมที่จริงไม่ใช่ใบเดิมรู้ไหมทำไมมันใส่แล้วสี่ใบแล้วเสือกบอกใบเดิม
มา stand up Vanguard
รอนะครับผม
เอรุเตโกโต
เริ่มมาโกงเริ่มก่อนเลยจบ turn
ตรอไลท์เป็นหุ่นยนต์ต่างมิติไดแลนเดอร์บูสตี้มือหนึ่งพันเช็คคือ
ตรอ เช็ค
คนดูก็จะไม่
ดอลลือ
คนดูก็จะไม่สับสนกับชื่อกับกับคำพูดของเพลงกับคำพูดของพวกคุณ
ใครนะฮะ
ไม่
เอลเบรโต
ไม่มีปัญหาครับซาคามิโนมานิมานิโอ
คามิโนมานีมานีเอ้ยอย่าพึ่งมันเฮ้ย
นามานิ
อย่าเพิ่งมันจะลืมตัวนะฮะ
ซึกุโอไอชิเตรุ
นี่ชีเตลือไว้ใต้เด็กนะครับ
ยานไตอาดอนจาสวากิดาบา そんなの
แต่ผมจะพึ่งไว้อะ อุ้ยแจมว้าว
ว้าวเหมียว
ซุยบิเลียคอ
もいれそうさきともみなにもきไม่ลองแล้ววะไม่ลองแล้ววะ
ตัดฮะ ชีเตลือ มึงก็ยังจะร้อง ตีมัน
โอ้แค่หมื่นหนึ่งพันกาดไม่อยู่เว้ยไม่อยู่เว้ยมันไปกาดแล้ว
ตี หนึ่งหมื่นนะ
อ๋อโอเค
ปล่อยสอง
ไม่อยากจริง
ตัวที่จริงการห้าพันคุณก็รอดนั่นแหละ
ครับ
ตีแวนฮะ
no god
เช็คฮะใช้
เช็ค
skill นะครับผมหงายหนึ่ง damage แล้วก็ใช้ skill ฮะ ขอเด็กนะ
คูนุชิ
เป็นกูสอน
เนี่ยแล้วติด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 
เปลี่ยนไปก่อน
อีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัววิชาเปลี่ยนร่าง
เซ ム好きなくてやっぱりなくちゃときゃでも
มือสอง van ฮะ เขาบอกนะว่า
どの君にしばくするมือสอง
อันนี้ก็ทหารเสือบวก break ride อุ้ย มือสองตีมือสองเหรอห้าพัน
อ่ะมือชี
no guard
เช็คคือ
รอคือ
教えてるんだよ
อุ่นใจฮะเมื่อกี้อุ่นนโย
そうさ神のマニマニ
คามิโนมานิมานิเซมามามานิ
祝
ชีคือไอชีเตลู
を愛してる今夜だって
ไม่เอาเลยสักใบ
右も左も許せない担当なんてないよそうそうこうかもななพอเถอะ
โอ้โห ตีใส่เรียกการฮะ
เออมากเลย อ๋อรายการนะครับการครับ
โทรศัพท์ตกอีก ตีแวนฮะ ดอกไม้เก่งอะเอ้ยแบบไม้เก่งอะ
ไม่เออเออไม่ไม่การครับ
ดอกไม้เก็บ
เช็คฮะ
เดมเดอันใดคือไปได้ว่าเดโตโนวากายแอเดีย
เช็คฮะ heal trigger ฮะพลังฮะ พาวะ นี่จะพาวะ
อะไร
ตีแวนฮะหมื่นเจ็ดฮะ อุ
วาโม้มือหนึ่ง
ย เย่ ผู้อะไร
ไม่เกะในฉากขึ้นไม่ขึ้นเพราะฉะนั้น
เด็กนี้คือเด็กคนสัตว์ๆนะผมทำไมเหรอทหารเสือบวกบวก break ride break ride
หมื่นหนึ่งพัน เปดะมิโยโนวาโดเดสโล
โนกะ
คีบอกแวน คีบอกแวน
โอ้ย
วันนี้มานี้ ตีแวนสองหมื่นหนึ่ง
อาริกาโต อาริกาโต thank you さよなら
ไม่รู้คนดูจะชอบหรือเปล่านะครับ
さよなら
หายแล้ว
ฮิลทิกา
ยูทิเกอร์
เทนไป
รอเหรอ
รู้สึกประมาทแล้วคราวนี้
อะไร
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 ลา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 
เก้าพัน ไม่อยากเปิด
ไม่
ฮะ
อยากเปิดอะตีมัน เช็ค
ถามผมถามว่า
stand ฮาริก้า stand พลัง
เราไม่แคร์ครับ
ตีหมื่นสี่ฮะ เราไม่แคร์ครับพวกผู้หญิงพวกนี้มันก็ไม่ต่างกันหรอกเด่นซะเยอะเลย
ลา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 
เฮ้ย บอกแล้วผมหนังเหนียว
อ่ะ
ไหนอะ
โอ้โห ใส่คอมพิวเตอร์สามมันก็ขึ้นสามหมื่นหนึ่งพันยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเว้ยเดี๋ยวกลับไปบ้านเนี่ยถึงไปเปลี่ยน
ปั๊ม โลกะ
ฮิลทิก้า
ดอจา
ทานเอ็น
ต่างคนต่างมี damage น้อยครับจังหวะนี้
วิชาเปลี่ยนร่างข้อวิชาเปลี่ยนร่าง
ดึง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  ดึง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 
คุณเกมบอกว่า
เราไม่ต้องไปแคร์
โมยโดริ
เล่นซ้ำไปเรื่อยๆนะครับสนุกดี
โอเคโม เจ็ดพันเอง อ่ะ
ไม่กาด ไม่กาด
ต่อไปเปลี่ยนเป็นเมเดนดีไหม
โอ้ย
เฮ้ยมันจะตายสักทีไหมเนี่ยฮะตีก็ได้เลยฮิวฮิวฮิวเนี่ยสองต่อหนึ่ง
ใครจะตายก่อนกันเนี่ย ไรโต
เฮ้ยผมว่าผมจะตายแล้วว่ะ
สุดยอด unit สุดรัก
ผมว่าผมจะตายแล้วว่ะ
unit สุดรักโจมตี rear guard
ตายก็ได้
บาสองจั่วหนึ่งใบ โจมตี vanguard หมื่นห้า
นุก เออหมื่น
นุกการ์ดไหม
นุกะนุกะ
โนปี้การ์ดนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันโซโวซาคามิโนจบเทิร์น
มัน ต่อห้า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 พัน
ใครจะได้ break ride ก่อนกันนะครับผมไม่มี break ride ครับ
ตีแวนฮะ
ไม่เล่นเหรอครับเข้ามาเลย
เช็คฮะโอ้ยเช็คฮะเน็กฮะ stand ฮะจบ turn
stand สิครับ heal trigger เอาอีกแล้วเหรอ
รู้สึก
เอาอีกแล้วเหรอ
น่าสงสารครับ
จบ turn เฮ้ยไปเลยตามนี้ยูคุณหายไปกี่ใบ
stand อ่าได้ได้ได้บนมือนะครับมีหนึ่งใบแล้วก็ตรงนี้มีหนึ่งใบ damage หนึ่งใบแล้วก็ใน
ดอก
drop มีอีกหนึ่งใบ
อ่าจับมือฮะ
ใบเดียวเลยนะครับ
มาฮะเหลือใบเดียวมันเด็กอืมดีมาก ไม่กูไม่ซีเรียสแล้ว
คอสไลโตตึงดึงดึงดึง ตี van หมื่นสี่
กูรูชิ
คุณ อย่าพูดขนาดนั้น
เช็คฮิวบอกแวน
หมื่นแปด
ฮิวกูหมดเด็กแหละ
หมดแล้วครับท่านผู้ชม
van
สองหมื่นหกสองได
คีบอกข้างอะดอบอกข้างอะ
อาฮิว โอ้ เอาผู้หญิงตี
สองหมื่นสาม
ผู้หญิง
เกิดชะ
สองคี
เกิด
ผู้หญิงไม่ได้ตบหรอก
ไม่ได้ตบหรอก
ผู้หญิงไม่ได้ตบโอ้ไม่ยอมตบผู้หญิงอะ
เออถือ
สองขี้รับๆไปเลยจะได้รีบเป็นเบรกอยู่
ได้ชิกา มา
รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
เรียกตัวมา intercept แป๊บตีแวน
อ่า
สองหมื่นนะ
สองหมื่นเหรอ
ปล่อยไปเถอะ
อ่ะสองได้ เฮ้ยไม่
บอกวัน
ไม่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 ใช่สองได้ดิไม่ใช่สองได้ดิ
อุ้ย
ตีเท่าไหร่นะสองหมื่นเป๊ะๆเข้าแล้วโอเค
ได้หนึ่ง
เอ้าคุณหมื่นก็สองหมื่นสามนี่ ผมสองหมื่นก็กลายเป็น
สองหมื่นอืมก็เข้าไง
สองพันห้า เข้า
เอ้าคุณกาดหมื่นคุณยืนหมื่นสาม
เออ
เออลืม
เอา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 
โอ้ยตายแล้วมันมึนเองเลย
แล้วก็ใช้ skill นะผม
ดอทิก้า
ไว้ top deck
คือมาแล้วนะยังไงก็ใช้
นี่ฮะ คือเมเดนมีมีแค่ แค่สองแบบใน deck
อืม โอเค โอเค
เท่านั้นก็ แอล เค ฮะสวัสดีฮะ
ตีแวนนะ
อ้าว
สองหมื่นเป๊ะๆสองคีย์ด้วย
อย่าลุก
อ่า
คุยอะไรไหม
ได้ดิว
ได้ดิว
ตีแวนหมื่นสาม
หนึ่งสาม
ซาคามิโนอ่ะตีแวนหมื่นสี่
ไม่ให้จั่ว เช็คฮะคีย์บอกแวน
จบเทิร์นครับ
ดอฮะ
ซึคือไอเซเดโย โอ้เด็กที่เราคุ้นเคยกับเด็ก ไดเมชันที่เรารักสุดสุด
คอฮะแล้วก็คอฮะใช้ skill นะครับผมบัสหนึ่งเผาหนึ่ง เปิดสี่ สองสามสี่
มันคิดจะใช้ไอ้ตัวนั้นใช่ไหมเรารู้
แล้วก็ไม่มีฮะ
ครับ ไม่มี
เพราะมันมี อันหนึ่งฮะติดชื่อทหารเหนือมีกี่ใบหนึ่งสองว้าว perfect guard ไปเยอะๆเลยอู้สามใบเลย จับ deck หมดแน่
<laughs> เอาจริง เจ้าเราจะจบ
โอ้ หมด deck แล้ว
หมดเด็กแล้วท่านผู้ชมมา
มาดูครับว่าใครจะตายก่อนกันครับ
ตี van ฮะ
เท่าไหร่ครับ
หมื่นหก ห้าพันไหว
ห้าพัน
หมื่นหนึ่งพันอะไม่เข้า
อ่ะมิโตะ
stand โตบวก หมื่นสี่นี่ฮะผู้หญิงต่อผู้หญิงฮะ
ไม่ครับอืมของผมครับ
ของคุณเหรอฮะ
ฮะ ฮะ
เพื่อนเพื่อนผู้หญิงสุดรักนะครับ
สหายของผมนะครับผม
เดี๋ยวคอลงมาตีก่อนตอนนี้
เปิดซ้ำๆอย่างนี้มันจะได้เหรอวะ
ไม่ว่ายังไง ได้ ได้หรอกไม่มีปัญหาหรอกหากเปิดเพลงอื่นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาทำไง
อืมใช่นี่ลบ
สองหมื่นเป๊ะๆสองคี
แค่นี้กูก็ว่าติดแล้วนะ
ตี
แวน
เท่าไหร่
เฮ้ย
perfect
เฮ้ย perfect จึ๊บไม่มีทิกหมื่นหก
เช็ค
ซิกเมดดิเพื่อน
ตีแวน จบ turn อันที่มิกาลานิเกโคเมรุบาโชซากาชิเตโรอิโซอิพโนสุกิมาริโอโมเต perfect เข้าเลยก็ กูมาเลเซียนี่ก็โตน้อยน้ำเตชีนันนา ยังไงก็ตามฮิวมันน่าจะไปหมดได้แล้ว
มีตัวเดียว แล้วก็
เก้าพันอย่าอย่าตบหญิงเราอย่าตบหญิงอย่าตบหญิงนะครับ
ตายซะหญิง
อ่ะไม่ตายไดบเลต
ตายซะหญิง
แค่ตะยิง
ไม่ไม่อย่าตบหญิง
เอาเป็นการตบยิงนี่ฮะ
อือ
ตีแวนอะ
เอาเป็นการตบหญิงที่ได้จริง
สองหมื่น
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
สแตน
ปล่อยไปเถอะ สองหมื่นสามได้หนึ่ง
สองได้โต ฮ่ารอดตาย
กูเนี่ยจะตาย
รอดตาย เรายังไม่กล้าประกาศเธอสุดท้าย รอไปก่อน
ประกาศเถอะ
โยเรายังไม่กล้า
ตีเลียลุกอ่ะ ไม่ได้
เลียตี้เรีย
ตาย
บาสสองจั่วหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ทำเพื่ออะไรวะ
รอเด็กเอา
อ่ะ สองหมื่นเป๊ะๆสองจิ
สามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นแล้วไง
มิด
มิช
ตาข้างเหรอวะ
ไม่มีอะไรเลยหมื่นเก้า
เช็ค
จบเทิร์น
เฮ้ยเหรอลิลลี่ลิลลี่ดอกลิลลี่
อาลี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 
อันหนึ่ง ลิลลี่กู เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมากกว่านี้ให้ไม่ได้ก็ ถ้าใช้ limit break
limit break
เฮ้ยเหรอ
ผมทำการอยู่ครับผมทำการอยู่ครับ
limit break นะบาสหนึ่งวิธีการง่ายๆนะครับผม อันนะ perfect guard หนึ่งใบสองใบสามใบนอกนั้นก็ลิลลี่สีขาวอีกใบหนึ่งนะฮะ
จอ
กลับเข้า deck นะครับผมอึ๊บแล้วก็เรียกมาอยู่ดี
แล้วเรียกมาอยู่ดี มานี่โอเซ
มันเป็นเทคนิคฮะ
มามานี่
เว้นกันตอนซิกเวียนนะฮะ
การ์ดยิ่งน้อยเวลาทวินได้อาจจะมีโอกาสได้ด้วยซ้ำ
ได้ perfect guard ใช่ไหม
ลาเต
ใช่
มันห้ามเอามันห้ามเอา trigger unit เข้าด้วยไง
แล้วก็ใช้ skill เอา trigger ตัวเองเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ skill บอกว่าไอ้ติดชื่อทหารเสือเว้ย ทหารเสือเว้ย
อ่าเด็กๆจะไปทำตามนะฮะต้องศึกษาดีๆ
อ่ะตายก็ได้
ทหารเสือเว้ยทหารเสือเว้ย
ต้องศึกษาดีๆนะครับไม่งั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ
ได้เตโวโยเลย
ไม่เอา
จะทำเพื่ออะไร
เอาเพื่อเปลี่ยนการ์ด
ในเด็กเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้ได้เทื่อละครั้งอย่าลืมอย่าลืม
trigger ก็เต็มเลย
ตีแวนหมื่นเจ็ด
แต่หญิง
หมื่นแปดครับ
ตีแวนหมื่นห้า
หมื่นห้าหมื่นห้า
ปล่อยให้กูเถอะ
คันเซนกาโตะ เป็นไงลามถึงลามถึงฝ่ายตรงข้าม
มาแล้วครับพีจีพร้อมลุย
อีหญิง
อีหญิง
ไป
กาได้หญิงโอ้อะไรวะ
การ์ดการ์ดยิงได้ลง
อาจจะไม่รอดสำหรับเรา
ใช่กูอาจจะไม่รอด
สองหมื่นไปเป้สองขี้
perfect
ดอบวกข้างนี้จวหนึ่งตาย
ดอ
ฮิว
เอา
ฮิว
ฮิวไม่
ฮิว
ไม่ได้ส่ง
ได้
สองหมื่นสี่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นสี่
จบเกม
ฮิวหมดเด็กแล้ว
เย้
นะครับ
จับมือจับมือ
ก่อนอื่นนะครับก็เวลาจะปักไอพูดอะไรครับผมตัดเพลงก่อนนะครับ
มา
โอเคครับถ้าใคร
ฮะไม่ตัดเหรอ
โอเคครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกด sub channel ผมด้วยนะครับตามด้วย
ยังยังจะมาโปรโมทอีก
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ